สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวอีกคือเก่าเนาะทุกคน สาวแพรก็ต้องขอสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่ยังเข้ามาติดตามและกะรับชมเนาะ ก่อนที่สิไปติดตามก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำแດ່เด้อ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเมนูยำข้าวหนมจีนเนาะทุกคน ซึ่งก็เป็นฝีมือของน้องสาวเพิ่นเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ฝีมือน้องสาวสิแซ่บหรือบ่แซ่บ ไป ตามไปเบิ่งไปชมกันเลยวิธีเฮ็ดเนาะว่าเป็นแนวใด <laughs> เพิ่นเอาสูตรมาจากกรุงเทพฯ หั้นแหละเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มื้อนี้อยากแนม อันนี้ก็จะเป็นน้องสาวเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดยำข้าวปุ้นเนาะทุกคน เนี่ย สูตรนี้คือแม่ครัวหัวปลา <laughs> จ้าตึงๆ จ้าตึงๆ จ้า จ้าตึงๆ หลังเบิ่งละ จ้าจึงๆ จ้าจึงๆ จ้า จ้าจึงๆ อันนี้คือ เบิดแล้ว เบิด ไปขอนำเฒ่าคุณใหม่ไว้ มันเบิดแล้ว ไปขอนำเฒ่าคุณไป ไป ขอนำเฒ่าคุณไว้ เฒ่าคุณเอ้ย นั่นน่ะ เพิ่นเอิ้นไปเอาแล้ว ไป ไป อ้าว ชูอยากย่าง
มันอยากย่าง เขาบ่อยู่นะ
ก็มีหมากนาว หอมแดง แล้วก็หมากพริกเนาะ ของเพิ่นมักกินแนวนี้ เพิ่นมักกินแบบเส้นๆ เด็กเส้น <coughs> เพิ่นมาจากไทย อีแม่เอาหย่าง แม่เจ้าดูหย่าง
ต้องตรง
ปลาโลด
จานเฮามีบ่
มีอยู่ นี่นะพ่อแม่พี่น้อง น้องสาวเป็นคนเฮ็ดยำขนมจีน สูตรนี้ได้มาแต่ไหนมา อีแม่เอามาแล้วบัดเดือดร้อนหมู่ รับผิดชอบด้วยอีแม่เจ้า
ให้แม่
เอามาแล้วบัดเพิ่นเอามาแล้วเพิ่นดูแลบ่คุ้ม เออ มันยังนั่นน่ะ
มันยัง
เอามันลงลงดูแม่
เอาลงก่อน
ง่าย
มันยาก
น่ะ หนูว่าซะ เพิ่นเอามาแล้วแบบว่าเบิ่งบ่กุ้ม
อย่าลืมถามเป็ดน้อยให้หน่อยเด้อ
ของแม่เฒ่าอัน แม่เฒ่าจันขายเบิดแล้วซะแม่ เลี้ยงเป็ดมันก็บ่ไหวเด้ คันเลี้ยงหลายคุ้มอยู่ได้ คันเฮาเอามาหลายๆ เฮาขายบาดเดียว มันต้องมีผักหยังใส่กะหล่ำบ่
นี่ละ หมากถั่วซอยๆ นี่ละ ผักหอมเปรย์ ในนาเฮามีบ่
มี บ่อึด
คือเห็น
บ่อึดในหัวโพนมะเขือ
ง่ายกว่าไปปลูก
หมากฮุ อันน้ำข้าวปุ้นอันนั้นบ่มี อันบ่แม่นน้ำปลาแดกอันนั้นบ่มียี่ห้ออันนั้น
ยายผัดอันไปปลูกอันนั้นใส่ราคา ถืออันนั้น เออ เสียดายเด้ นี่ใจนะสิ
กล้องอันนี้พูดว่ามันขาว
ขาวสิ
ขาวๆ กล้อง นี่ก็ถั่วเฮือนเอื้อบา
เออ
แล้วมาหยัง
ไผ
สนุก
เอาข้าวเกลือเป็ดเกลือไก่
เออ
พากันซักเครื่อง จะคือว่าซักไปวังใดนี่ มาแต่ไสกะ
เครื่องใจ
เครื่องเสื้อผ้านะ
ของไผ
ของเจ้า
เอาไปย่างไปสลีขนาด
ทานนะ
เอาแซ่บๆ เด้อ เอาเปรี้ยวหวาน
ทานนะติดเลย
เอาเปรี้ยวหวาน ไม่เอาเค็มนะคะ เผ็ดหลายก็บ่ไหว บ่ได้กินโดนแล้ว แต่กี้อยู่กรุงเทพฯ น่ะกินอยู่ได้ แบบเขาเจ้าเฮ็ดยำขาย คือแซ่บเนาะ ซื้อในกรุงเทพฯ ฮะ แซ่บๆ เด้ มีบักไอ้ใบอันนั้นน่ะ ใบหยังวะ
ตังโอ
บ่แม่น ผักชีลาว
เออ
เขาเจ้าใส่ผักชีลาวมันจั่งหอม ผักชีแบบเส้นน้อยๆ ค่ะ ที่เฮาใส่อ่อมหั่นน่ะ อันนั้นแหละ บ่ได้กินโดนเนาะ อยู่กรุงเทพฯ กินดุๆ
น่าจะยำวุ้นเส้น วุ้นเส้นเฮา บ้านเฮาก็มี
แต่ลงทุนหลายเลย เป็นร้อยเลยอันนี้นะ
วุ้นเส้นต้องใส่ร้อย
มื้อนี้เบิด 100 เลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เหลือเงินอยู่ 20,000 กีบ เงิน 50,000 เหลือ 20,000 กีบ 25,000 กีบ เดี๋ยวจะเบิ่งเงินตอนเฮ็ดแล้วเนาะทุกคน ว่าสิเป็นหน้าตามันสิเป็นจั่งใด
เอามา
เดี๋ยวเราสิปิ้งปลาทูก่อน ปิ้งแล้วมันจั่งคือกว่าทอด ตอนนี้กำลังปรุงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ใส่หมากพริกขั่ว ใส่หมากพริกขั่ว เหลือแต่อย่างเดียวคือปลาทู เครื่องอุปกรณ์เพิ่นหลายๆ คือบ่ใส่หลายๆ นี่ล่ะ บักถั่วมันจั่งแซ่บ
จะนั่นได้แทงลงคอเลย
เขาหมาเขาเหาะบ่ได้เนาะ
เพื่อเดียวไปมะนาวติ
อิหยัง
ไปจะไปแห้ง
เออ ใส่แต่แห้ง
หลายกล่องนะสิ สั่งเคียงร้านนี้เลย
ใบตองข้าวต้มข้าวเต็มนะ คนไทยงัว
หน้าตา น้ำคือหน่อย ใส่น้ำยำ ใส่หน่อยโพดหอมแดง มันเหม็นคาวได้ คันบ่ใส่หน่อยโพด
ก็ไผ่นะเอาไปเนี่ยลูกเอ้ย ไปยากไผ่
ตอนนี้เฮายังรอปลาทูอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
รอปลาทูมาเทก่อน
เฮายังถ่าปลาทู ปลาทูเฮายังบ่สุก
ดาว
ตอนนี้เฮาก็ได้แต่เครื่องปรุง
กินบ่บักถั่ว
เบิ่งซิมดูน้ำยำนะ มันรสชาติเป็นจั่งใดวะ ซิมน้ำยำเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือสิเผ็ดตายแท้นี่
แป้งคือบ่มา
เผ็ด เปรี้ยวหวาน แต่ว่าเฮาใส่ลงข้าวปุ้นลงไปจักว่ามันสิจืดละ
เออ มันจืดละ เอาปลาทู ปิ้งปลาทูก่อนละ
โอ้ย ปลาแดกนี่แม่เบิกเลย
เอา มันบ่มี เฮือนเวียดเด้นี่
โอ้ย มันสิมีบ่นอกจากเซเว่น
โอ้ย สิไปฮอดพุ้น ขี้คร้าน
เบิ่ง
อันปลาแดกบักไม้นะ มีแต่ในเซเว่น ในเฮือนบ่มี
เป็นจั่งใดวะ แซ่บบ่
โอ้ย มาคั่นกล้วยกูละบาดนี่
นักคั่นได้อันนั้นนะ
หาถุงยางใส่หมู
เฮียแม่เอานี่แม่
อันหมู
เห็ดเจ้ามายังแม่ เจ้าคือบ่ใส่เห็ด
นั่น กูลืมแล้ว มา ปิ้งให้ดอกหนึ่ง เห็ดไข่ได้เด้
อันผู้เฮ็ดสร้างเฮ็ดกินก็ซั่นอยู่เยอะๆ โอ้
สร้างเฮ็ด
กินเหล้าหลายเฮ้ย เฮาจังว่า
โอ้ย เจ้าได้อีลำยองสอง
สงสัยเหล้าเข้าเส้นเพิ่น
พี่น้องมึงสร้างเฮ็ดสร้าง
เมื่อคืนนี้ก็ดอกอันฮ้อนไปทั้งโตน่ะ แล้วก็อันหนาวสั่น แล้วเฮาเฮ็ดยาแก้ปวด 2 เม็ด นั่น เหงื่อแตกออก เห็นบ่
ว่าแล้วให้กินลัดไว้โลด
เพิ่นว่าให้มันออกอาการโลด
มื้อนี้บ่มีหยัง มีแต่แค่อันเจ็บแขนงอม
คัด
ยัง วันเบิดยาดมกว่า
ยังอีก
มันยังได้อีกสองรอบสามรอบ
ซักจักเข็มนี่เนาะ ก็ให้ซักจักเข็ม
เอานี่ล่ะ
เข็มเดียวของมันน่ะ อันมันยังก็สี่ไปนะ
พวกเจ้าน่ะสิได้ซักรอบหน้าใช่ปะ เขาสิซักไขว้กันน่ะล่ะ เขาซักไขว้ด้วยจอนสัน
เดี๋ยวเอาไป
นี่
จอนสัน จอนสัน
โอ้ย ฝีมือไปเด้เนาะ ยังขาวปันขี้เกียจ
บ่กินจะแกะมัน
ลูกอ่ะ กินไปนี่
มันบ่กิน
ยังได้ลูกเอ้ย
นี่นะกินตัวนี้อ่ะ
มันเจ็บปากนี่
แต่ง
ตอนนี้เราสิใส่ข้าวปุ้นลงไป
สิขาปลาทูบ่ได้ใส่หอม
ใส่ข้าวปุ้นลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวปุ้นมาแต่ใส่
เอาไปซื้อเอา
ไปซื้อเอาตัวเจ้าก็ได้
ข้าวปุ้น เออนั่น
มันบ่คือข้าวปุ้นอันแข็งเลือดเบียด
ไปสิจัก
นี่จนมาหลวง
ได้หลายเนาะ
สร้างไม่เห็นหลุด
อันนั้นช่างมาเฮ็ดโหลดเบิดดอก
อ้าวมันเคลื่อนบ่ได้ของมันเขาเลขบ่ได้
พอทองงองนะเพิ่นไปสองคนพอทองงอง
งำบ่ดอกว่ามันสิอิ่มบ่สำนัก
โอ้ย
อุ้ยเห็ดน้อยๆแน่
เจ้าว่าบ่อิ่มบ่นี่
พอสิใส่กระซ้ำกระเทิมไปใส่อันกระนั่น
นี่นั่นล่ะกระซามอันนี้
เจ้าน่ะมันแตก
แม่บอกแล้วมาใส่อันนี้
กูเฮ็ดแตกเทื่อหนึงนั่นล่ะ
มีแต่เสากูมื้อนี้
หาปลาทูบ่ได้หาปลาทู
กินดองไม่อีว่าก็สิไปเสาเอาเบิด
ขาโลดกินดอกเฮาน่ะ
ทุนแขน
รอผัวที่10เด้อ ตอนนี้ยังบ่ฮอด หาก็ได้สองผัว
สูตรปลาเงินปลาเงินได้จากผัวแล้วเราจึงหยุดนะ
เออ
ก็เบิ่งอันนั้นนั่นก็พอ
ถ้าผัว10ก่อนยังกิน ผัวหนึ่งกินแล้วเด้
กินจนมันอิ่มพุ่นตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องปลาทูก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าตา งามได้หลาย
เออ ได้
มีแล้วสิได้บ่สิพูดว่ามึงนี่มึงสวยมึงเอาอันอีดาเมืองเดียวหมุนเบิดตีนลูก
เป็นหยัง
จะมันไปปล่อยไว้ใช้ ให้น่ะมึงนี่ให้น่ะ
ช่างเราบ่เบิ่งก็ได้ก็ดี
ยังกัด
หมุนเบิด
ปานนั้นความเพิ่นเพลงลูกเพิ่นเนาะนี่อุ้ย
เอามันบ่อยู่มันก็ปล่อยไป
เออไปสิพันเอาแหละ
นี่น่ะหมุน
ไปสิมันเบิด
นี่น่ะ
ตอนนี้
มันยากว่า
หน้าตาน่ากินจังเลยพ่อแม่พี่น้อง
หมักถั่วเอาเคี่ยวหมักถั่วขึ้นมาเนี่ย
ขาดปลาเด็กด้วยละมันสมผล
เอาน้ำตาลสิอีก
สมกระดกกระเดี่ย
มันสมหลายขี้แตกนะ
บัดเพชรกับเพชรกระดกกระเดี่ย
มันก็เบิ่งกว่าหมักนาวสองสาม
ใส่มะนาวก็ใส่เวอร์เย็นบอกว่าซื้อมาหลายก็ได้
คนกินเปรี้ยวสิละ
นี่ปลา
สร้างเฮาเปลี่ยนสร้างมึงสร้างนี่กับสร้างบักโบมันสิแพงปานใดบักโบแพงค่ะค่ามือมันเอาโลดเสีย
สร้างน้ำตาลมันบ่เปื่อย
พอแล้วจะเอาเสีย
แป้งนัวกับป้ามิดห้าบักใหญ่นี่
มึงต้องใส่อิโนโมโตะ
อีโนโมโตะ
เออต้องแป้งนัวจ้ะนะ
ใส่อีกปลาเด็กสิแล้ว
โอ้มันสิเค็ม
อุ้ยสูตรนี้เอานัวแล้วน้ำปลาเค็มได้
ช่างประเดกอันนี้
เอาพอเลยจ้ะ
โอ้ย อันบักไม้นั่น
ไหม
กูใส่สามเถื่อเท่านั้น มื้อนั้นน่ะเบิดอะ ยังสิไปซื้อหมากพริกจ้ะ
ดาวจ้า ดาว
โอ้ย อีดาวมันแบบ
แม่น
จะกินบ่ได้ลูกอะ น่ะ เก่งหัวมันไปไป
ป้า มีตะเขียบด้วยนะเนาะ
หืม
เฮามีตะเขียบเนาะ
ซ้อนอันนั้นก็บ่มีเนาะ ซ้อนนั้นก็เบิด อีว่าไปถิ่มเบิดละ
เจ้าคือบ่ซื้อไว้แน่แม่ เจ้าอย่าซื้อหลายซ้อนสั้นๆ นะคะ บ่มัก เอาซ่อมแซมไว้แน่
สิยัง
โอ้ย มึงลงไปซื้อโลดตลาดเป็นวี อันตัวเป็นวีมาเห็นเพื่อนนั่น มีเพลงมื้อนั้น
เออ ตลาดเฮามันมีบ้านหยังไงมาขาย
เอาถึงมื้อนั้นน่ะมาบ้าน
คืออะไรแบบ
สามอย่าง
มันสมพอ
เนี่ย บ้านมัน นายนั่นมาแล้วมีเนี่ย
ไม่แต่อันไม่ถูไม่ทีไม่เบิด
แล้วมีเบิดอีนายนะ
บ้านเฮาก็มีเงินเสาเฮนหั่นน่ะ ไปซื้อ 5,000 กับบักใหญ่หนึ่ง ไม่ถูกชูน่ะ
ต้องซื้อมาไว้เพื่อเฮากินหมูจงหมูจุ่มอีกเด้
เฮาบ่ได้ซื้อสิกินกูสิมาอัน
เฮาก็ซื้อแค่หมูมาหมักค่ะ เฮาหั่นบางๆ แล้วเฮาก็หมัก หมักให้มันเนื้อนุ่มๆ เอางาใส่ เอาหยังใส่ พอดีเฮาก็ซื้อพวกผักมาแล้วก็ตั้งหม้อขึ้น แล้วเฮาก็ต้มน้ำซุปมัน
กินเหล้ามันก็เมาบ่ มันก็เย็นกินเหล้ากิน
แล้วเฮาก็ใส่
เรียกว่าบักดา
น้ำจิ้ม ซื้อน้ำจิ้มมาปรุงเอาน้ำจิ้มนะ เก็บเสียนะ
เอฟซีมันชื่อว่าอะไรวะ สกปรกจังเลย
นั่น มีบทสัน
ลูก
มา
ลูกกู
กินอันนี้
ก็ไม่ได้กินอันนี้แล้ว อันนั้นมันกระโตกเฮาต้อง อันนี้ใช่
กระโตกไปทางไหน
ดาว แค่ดาว
อ่ะ เฮ็ดดีๆ นี่ก็เพิ่น
อ่ะ จิ้มเบิ่ง
ยา มันสิเผ็ด ลูกกินตัวนี้จ้ะ นี่ ป๊าป๊า ป๊าป๊า น้องวาโทรมาแล้ว กุดสิ กุดา บอกสิ
จบดู
กินตำข้าวปุ้นเด้อ เดี๋ยวดู เอาไหม จะบอกใคร
กินนี่บ่ต่างข้าวนะ ข้าวนะบ่ได้กินบ่
แม่นบ่พอจ้างเบิ่งดู
บ่เฮ็ดรถอยู่เฮือนพุ่น
แม่จะบ่กินบ่แม่
บ่ นั่นน่ะ เอามาเผามากินแม่เนาะ มึงกินนะบ่
โอ้ย อันผู้คุกข้าวปุ้นกับฮอดประตูอันนั้นทูยัง
กินบ่สิให้กินอันนั้นกับข้าว ว่ากินยำมันกินกับข้าวบ่ กินกับเหล้าให้
น่ะ
กินกิน
ของมันมักเลย เอาเรื่องเราไปซื้อเบียร์เมื่อวานสองกระป๋อง
บอกลูกค่ะ บอกป้าป้าน้องวาได้กิน กินตำข้าวปุ้นเด้อ
นักเงินกิน
แม่ว่าแล้วโหมันถึงน่ะ
มันบ่กิน
ค่ะ
มันบ่กินเลยข้าวปุ้น
มันขาดหยังสักอย่างสู
ขาดเค็ม ขาดแป้งนัว
สูคือบ่เอาน้ำปลาน่ะสิใส่เนี่ย ว่าอันนี้
กินเค็มเลย
เอาเนี่ย แบ่งไว้ให้มันโลดสนมัน ลูกเฮาใส่ทางนี้
เอาบ่
ก็พูด เราก็พูด
มันแบบทะเม่มทะเม่มทะเม่มอะไรนี่
ใส่ปลาแดกนี่คือคนว่า
ข้าวปุ้นมันได้
ปลาแดกนี่มันบ่แซ่บ
ข้าวปุ้นนี่นะ
อ้าว จะกินบ่ได้ลูก มันเผ็ด เอาตัวนั้น เอาใส่ถ้วยมาให้หลานเนี่ย เอาใส่จานมันนี่
เพราะว่าดาวอยากกินน้ำเขา
ใส่หลายสักจักน้อย
น้องดาวกินไม่เป็น อ้าว อ้าว ตัวนี้มันเผ็ดลูก แล้วมันจับบ่ มันเผ็ด เฮ็ดให้น้องอัน เอาอยู่
แซ่บบ่ ดาวกินข้าวปุ้นเอาน้ำปลาใส่
ฮะ มันขาดยังทำไมทำไม
เขาก็ว่าพอดีเลย
โอ้ย มันกินแล้วนะพ่ออะไรสำนัก มันจะกินกระแดง
แม่เตี้ยก็บ่มากิน มันไม่เผ็ดอ่ะ
มันหวานหรอ หวานก็แล้ว เค็มก็แล้ว เผ็ดก็แล้ว เปรี้ยวก็แล้ว เอารสอย่างอื่น
มันบ่เผ็ดบ่ดอก
เอารสนัว
หารสนัว เห็นแต่คุบแป้งนัวเลยใส่ แป้งนัวบ่เปื่อยบ่จักนี่นะ
คันปลาแดกบ่เป็นตะกินนะ เฮ็ดกินก็บ่แซ่บ
ปลาแดกบักไม้
มันต้องต้มปลาแดกอันนั้นเฮาเนาะ ปลาแดกเฮา
ต้มปลาแดกเฮา
ยายแมงเธอพาไปซื้อปลาแดกสาวมาพูดว่าแซ่บนะ
ปลาแดกมิ้นๆ นั่น
บ่ได้แม่นมิ้น ปลาแดกแม่ผู้
คือบ่เอาปลาแดกแม่พิง
นั่นน่ะไปเอาไปให้เพื่อนมาปันกัน ทั้งเท่าไหร่
200,000
นี่คู่ละแสนกันมา
ให้กันบ่แพง 200,000
มาปันกัน
ทอดพริกก่อน
กินไม่ใช่บ่เอา
นั่นนี่แถวนั้นหมดเลย ไปเบิ่งลูกยายเตี้ย เดี๋ยวเราขายเลย
เขาก็เห็ดจังหวะ
ได้จอดตั้งแต่ไปแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำขนมจีนปลาทูทอดกันนะครับ ก็ง่ายๆ เราใช้แต่ปลาทูทอด ใช้ปลาทูสองตัวนะครับ
ประหยัดผมให้หลาย
ก็มาปรุงรสชาติกัน
ดึงเอาหัวอีดา